ลูกตาล หอมหอมค่ะทุกคน หอมมากเลย ลูกสวยๆ เยอะ ร่วงลงมาก็เยอะ อันนี้รดน้ำต้นไม้ค่ะทุกคน ซื้อดอกไม้มา สีชมพู แต่แบบนี้ถ้าสีนี้เขาจะหอมนะคะ หอมหอม กล้วยก็กำลังงาม สะออนลูกตาล อันนี้ก็ลองจะเก็บไปดูซิว่ายังไง เสียงดังหน่อยนะคะทุกคน แล้วอันนี้ลูกหนึ่งเนาะ โอ้ย สด ลูกสวยค่ะทุกคน ไม่มีอะไรเลยเนี่ย ดูสิ ลูกสด ไม่สวย ไม่มีอะไรเลย ดูลูก น่าทำขนมสดๆ จากตาลเนาะ หายากนะคะทุกคนเนี่ย ลูกตาลเนี่ย บ้านเราไม่ค่อยมีนะ แต่บางต้นก็ไม่สวยไม่หอม บางต้น ลูกใหญ่ <laughs> จะถือไปอย่างนั้นแหละ <laughs> แต่ถ้าที่บ้านยายลิซ่าตอนสมัยเด็กๆ เนาะ ก็เคยทำนะคะ วุ้นตาล วุ้นลูกตาล นี่หอม อันนี้จะไปใส่ปูนแล้วจะลองทำดู แต่จริงๆ แล้วมันก็ต้องคนชอบทำจริงๆ พิถีพิถันจริงๆ นะคะทุกคนเนี่ย อันนี้ก็คือต้องไปคั้นเอาแต่เนื้อแล้วก็กรองออก แล้วก็ใส่น้ำปูน แล้วก็ทิ้งไว้ แล้วก็เขาก็จะแข็งตัว เท่าที่จำได้นะคะทุกคน <laughs> สวยมาก หอม มานี่ค่ะทุกวัน วันนี้ก็แดดแดด นั่นแหละค่ะทุกคน ตาลงามๆ เสียดาย เยอะ แล้วก็ต้นไม้กำลังติดนะคะ อันนี้ต้นแบบนี้ยุงไม่มาค่ะทุกคน ซื้อมาจาก <laughs> จตุจักรนะคะ 20 บาท แต่ที่นี่ต้นไม้พวกนี้ก็จะแพงค่ะ ต้นไทรเกาหลีก็จะแพง ถ้าเราสั่งจากมาที่อื่นนะ จากที่อื่นนะก็จะถูก แต่เราจ่ายค่าขนส่ง แต่ก็คุ้มอะค่ะ แล้วทีนี้ถ้าต้นเป็นเมตรอะไรประมาณเนี้ยก็จะแพง แล้วก็ต้นหนึ่งก็เมตร 50 หรือว่าเมตร 20 ก็ไทรเกาหลีนะคะ 150 จะแพงมาก วันนี้มาดูช่างค่ะ ร้อนมาก แดดนะคะ ก็ทำงาน ต้นไม้กำลังงามค่ะทุกคน ทุกวันก็จะยุ่งอยู่แต่อย่างนี้ค่ะ อันนี้ต้นที่นี้ก็ที่ยุงไม่นี่เนาะ นี่ค่ะทุกคน กำลังงาม ไทรเกาหลีก็กำลังติดค่ะทุกคน นี่ ข้างยายลิซ่านะคะ นั่งหลบแดด มาดูช่าง อันนี้ก็บริษัทเขามาทำเนาะ นู่นนะพ่อใหญ่ก็อยู่ต้นไม้เนาะ <laughs> ร้อนมากค่ะทุกคน แต่โชคดีวันนี้ที่ทำพื้นฝนไม่ตกเนาะ นี่บรรยากาศที่นี่ ต้นไม้กำลังงาม ก็เลยบอกว่า เออ จะไปซื้อมาปลูกอีก เพราะว่าอันนั้นก็เอาต้นอะไรนะ กระดาษมา ก็คิดว่าเป็นพันธุ์แคระ แต่ไม่ใช่ค่ะทุกคน เป็นพันธุ์ปกติก็เลยเอาออก ก่อนที่เขาจะโตจะใหญ่เนาะ